เนี่ยสวัสดีครับ หมูกรอบ
มากินข้าวนำกันครับ
ไปกินข้าวนำกันครับ
กินกับหยังครับ
คือหมูกรอบครับ
บรรยากาศอยู่ไสครับ
อืม
แซ่บบ่ครับ
ครับ หมูกรอบกับหมูหวานครับ เนี่ย